แหน่แต่พูดได้สิตำมือ มักง่าย แต่ยาก
ลงเตรียมงานวัน มือที่สองวันที่ยี่สิบแปด เหตุงานมือที่สองวันที่ยี่สิบแปดลงงาน มันสีมุ่ง เฮ็ดโฮมให้แขจักน้อยแขห้อนหลัง เพราะอันนั้นบ่เอาเด้อ อันเก่าอันบ่เอา เอาต้านไม้นั่นละ
นั่นคิดคิดคิดผืนบุตรดี
เออซื้อมาอีกสองม้วนผุนพอบ่เอิดดอก นี่พอใหญ่หน่อยดิ มาแล้วใส่บุญบันแจงมาแล้ว เอาบัวสิหาแนวเย็นๆมาให้กินว่าซั่น นี่พอวิรัต นำคุ้มงาน
นำเมืองงาน
นำเบิ่งงานนำคุ้มงาน
หัวหน้าทีม
ทั้งหน้าที่มันนี่พ่อยังก่อน
พอสมหวังครับ
พอสมหวัง
พอสมหวัง
พอเยี่ยน
พอเวท
พอเยี่ยน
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 นายสร้างเฮ็ดศาลาเด้หมู่นี่มีแต่นายสร้างศาลา
ในสางศาลา
เอาโอ้ ร้อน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 
ตอนพุทธฟักกับฟักเลยอย่าให้ว่าเป็นลม
อืม
แดดข้างแข็ง แดด
อันนี้สิเฮ็ด คันมีเงินสิเฮ็ดเทียมแข เฮ็ดหลังคามุงเทียมแขไปเลยเฮ็ดปูนโอ้เฮ็ดปูนไปเลยตอนนี้เงินบ่ทันมีเอา เอาอันนี้ไปซะก่อน เอาสแลมไปซะก่อน นี่เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ส่วนเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้ เมื่อกี้นี่ เจตู่พารวยเพิ่นมาเบิ่งแล้ว เจตู่พารวย เพิ่นมาเพิ่นพร้อม ทีมงานบวงสรวง ปูนาค ปูนาคกสิมาพร้อม เอฟ ซี ปูนาค แล้วก็ตลอดทั้งยูทูบเบอร์ทุกสายงานสายบารมีเซิ้นรวมบุญน้ำกันได้
ถึงบ่ล่ะถึงบ่ป่
บ่บ่ถึง
เราบุญกันมาได้หลายโหลด ยูทูบเบอร์ทุกส่วน มาเอาบุญน้ำกันวันที่เก้า วันที่เก้า มาบุญนำกันเด้อวางศิลาฤกษ์ศาลา โรงทานแล้วก็กุฏิสงฆ์
เอาแต่ละเบียร์เท่ากับพี่ตัว แต่ละเบียร์
ว่าจากคุณมามันเงาปานไหน เออแต่ตอนนั้นบาทเฮาก็มาหยิบใส่เก่าขึ้นเดียว
ตอนนี้อบตพันมาอบตนมพันมา
ครับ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  ยังยังอยู่หลายคนอยู่ประท่านมา
ยังหลายคนอยู่
โอ้ยเจ้าว่าเย็นก็เย็นแต่เดี๋ยวใส่ห่อนมัน
เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนเดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
นี่ จระเข้ เฮ็ดกุดสนามมันกุดสนามแขก็เฮ็ดแขไว้จักสองตัวไว้
เอาลวดดำตัว
พ่อเฮ็ดไอ้
เอาโลดเอาโลดเอาโลดหันละหัน
พอเฮ็ดหิมพุ่นได้บ่พุ่น นั่นละหิมนั่นน่ะจักน้อยแม่นคนสิย่างไปหันให้โฮมน้ำแน่คนให้แม่น เออเออ เออให้ให้คนได้โฮมน้ำเนี่ยเขาโฮมน้ำแหม
มาต่อกันเลย
เอาต่อกันเลย
ลมก็มีแต่อันนี้ไม่เถอะเหรอ
นี่แถวแท้
บ่ สุดเลยไปสุดเลย
แถวแท้
ก็ลูกเก่ามันนั่นแหละตรงนั้นแหละที่ฝังไว้บ้านนี่แหละ
ท่านได้กินข้าวได้มื้อท่านมีบ่ได้มาส่งห่อข้าว มื้อนี้แม่ประภาสศรีเป็นเจ้าภาพ นี่ว่าลาบเป็ดลาบเป็ดว่าซั่นว่า
นี่ อันนี้ตัดแล้วมันนี่
อืมยัง
ก็จะมาขายลอตเตอรี่
ตัวได้อันน้องพี่บอกผมเนี่ย ถ้าบัวเพิ่นสิให้อยู่ดอกเข้ามาเฮ็ดบุญ
นี่เบิ่ง ผู้ใดว่างก็มาเด้อ วันที่เก้าจะมีพิธีบวงสรวงช่วงเก้าโมงสิบเก้านาที เก้าโมงสิบเก้านาทีเด้อวันที่เก้ามาลงท่านมาตั้งแปดโมง อ่าทาง เอฟ ซี ของเจ๊ตู่พารวย เพิ่นเป็นเจ้าภาพชุดบวงสรวง ทุกอย่างถึงพอพามนาค พระนาคพระนาค ปูนาคเพิ่นจะมาเป็นพราหมณ์ ปูนาคทั้งยูทูบเบอร์ไปเบิ่งได้พิมพ์เขาว่าปูนาคกะสิเห็นเพิ่น ไปมองได้สามโตแตกว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใหญ่ประสิทธิ์ก็มาหาได้สามโตแตกนำเพิ่น เอายามนี้ให้เดี๋ยวมื้อแรกจังสิส่งงาน มื้อนี้ลงงานก็เลยให้เบิ่งก่อน ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ กับข้าวตลอดทั้ง น้ำชูกำลัง เอ็มร้อยห้าสิบกาแฟ โคกไปซะแล้ว มื้อนี้เสียแล้วมื้อนี้สำหรับ อ่า มุงหลังคาสแลมทางจระเข้ ท่านได้พ่นสีทาง โขดหินอยู่เมื่อวานทั้งก็แล้วจระเข้ บริเวณนี้